สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ก็คลิปนี้นะคะ อ้ำก็ส่งเสียงมานะคะ ก็คิดถึงเพื่อนๆนะคะ ทุกๆท่านเลยนะคะ อ้ำก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาเที่ยวชมนะคะ อ่า ดูอะไรน่ารักน่ารักอีกแล้วนะคะ ตามอ้ำมาดูชมเลยนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ อ้ำก็พาเพื่อนๆนะคะ มาเที่ยวชมนะคะ มาดูชมนะคะ อ่ะ น้องแพะของเรานี่เองนะคะ อ่า นะคะ ปกติแล้วเราก็จะไม่ค่อยเจอ อ่า น้องแพะของเรานะคะ สักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าจะต้องอยู่เฉพาะพื้นที่นะคะ วันนี้มีโอกาสนะคะ อ่า ได้มาเยี่ยมชมนะคะ น้องแพะของเรานะคะ ก็น่ารักน่ารักนะคะ เป็นอีกหนึ่งสัตว์ อ่า ชนิดหนึ่งนะคะ ที่ก็หาดูไม่ง่ายนักนะคะ เพราะว่าไม่ ไม่ใช่แบบว่าเลี้ยงได้ตามบ้านสักเท่าไหร่นะคะ ความน่ารักน่ารักนะคะ อ่า ดูน้องแพะนะคะ เราก็เลี้ยงด้วยขวดนมนะคะ อันเล็กๆนะคะ ขวดนมเล็กๆนะคะ น้องแพะของเราก็ชอบนะคะ กินนมนะคะ เพราะว่าโดยอายุก็น่าจะ อ่า ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ ก็ยังต้องเลี้ยงด้วยนมขวดแบบนี้นะคะ ค่ะ ก็น้องแพะของเราก็มีหลากหลายสีเลยนะคะ อ่า ออกสีขาวนะคะ สีน้ำตาลนะคะ อ่า สีผสมนะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ มีวันหยุดนะคะ ลอง อ่า พาเด็กๆนะคะ เด็กน้อยนะคะ มาเรียนรู้นะคะ แล้วก็มาเที่ยวชมนะคะ จะได้มีประสบการณ์นะคะ ว่า อ่า อันนี้นะคะ คือเรียกว่าอะไรอย่างนี้นะคะ เด็กๆก็จะรู้สึกตื่นเต้นนะคะ แล้วก็รู้สึกมีประสบการณ์ด้วยนะคะ ว่าได้มีโอกาสมาเลี้ยงนะคะ น้องแพะของเรานะคะ แบบนี้นะคะ น้องแพะของเราก็หิวหิวนะคะ อ่า ขอนมกินใหญ่เลยนะคะ อ้ำก็เก็บภาพนะคะ น่ารักน่ารักนะคะ มาฝากให้กับเพื่อนๆได้ดูชมนะคะ ไม่ว่าเพื่อนๆอยู่ที่ไหนนะคะ อ้ำก็ขอให้มีความสุขนะคะ ทุกๆท่านเลยนะคะ อ่า แล้วก็มาดูนะคะ ก็คลิปหน้านะคะ อ้ำจะนำคลิปอะไรน่ารักน่ารักนะคะ มาฝากให้กับเพื่อนๆนะคะ ได้ดูชมอีกนะคะ ช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยๆนะคะ ก็ให้ทุกท่านนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ก็จะไปที่ไหนนะคะ เดินทางนะคะ ก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัย เช่นเดียวกันนะคะ แล้วอย่าลืมนะคะ ดูแลนะคะ คนใกล้ตัวของเราในครอบครัวของเราด้วยนะคะ บอกรักกันนะคะ วันละเล็กวันละน้อยนะคะ เพื่อต่อเติมให้มีกำลังใจที่แข็งแรงนะคะ และก็มีความสุขนะคะ ส่วนตอนนี้อ้ำก็หิวหิวแล้วนะคะ อ้ำก็มาหาน้ำทานก่อนนะคะ อ่า แล้วก็ขนมนะคะ สักหนึ่งชิ้นนะคะ ก็อยากบอกว่ารักๆทุกท่านนะคะ ไม่ว่าอยู่ที่ไหนขอให้มีความสุขมากมายนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็บายบายค่ะ